สวัสดีครับ ผมหนุ่มพาเที่ยว วันนี้จะพามาไหว้พระที่จังหวัดนนทบุรี นี่คือวัดราษฎร์ประคองธรรม หรือที่หลายคนเรียกกันว่าวัดพระนอน วัดนี้มีความสวย ความศักดิ์สิทธิ์ และประวัติที่น่าสนใจมากๆเลยครับ วัดนี้มีอายุมากกว่า สองร้อย ปี สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย เดิมทีชาวบ้านเรียกว่าวัดค้างคาว เพราะวัดถูกทิ้งร้าง ไม่มีพระอยู่ กลายเป็นที่อยู่ของฝูงค้างคาวไปทั้งวัด ต่อมาในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม คุณหมอแดง พุ่มเล็ก กับชาวบ้านได้ช่วยกันบูรณะและเปลี่ยนชื่อใหม่ เป็นวัดราษฎร์ประคองธรรม เพื่อให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน สิ่งที่ทำให้วัดนี้มีชื่อเสียงที่สุด ก็คือหลวงพ่อพระนอน ที่มีขนาดใหญ่ ยาวถึง สามสิบสอง เมตร ถือว่าเป็นพระนอนที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนนทบุรีเลยครับ บรรยากาศตรงนี้ร่มเย็นและเวลามององค์พระนอนแล้วทำให้รู้สึกผ่อนคลายมากๆ ภายในวิหารพระนอนยังมีการจำลองพระธาตุสามนคร ได้แก่ พระธาตุหริภุญชัย พระธาตุพนม และพระปฐมเจดีย์ นอกจากนี้ยังมีพระนอนจำลองจากอีก สิบเอ็ด วัดดังทั่วประเทศ ให้เราได้สักการะด้วยครับ และอีกจุดที่สำคัญคือ หลวงพ่อโต ที่อยู่ในพระอุโบสถ ชาวบ้านเชื่อกันว่าท่านศักดิ์สิทธิ์มากๆ โดยเฉพาะเรื่องการค้าขาย ใครอยากค้าขายรุ่งเรืองก็มาขอพรกันที่นี่นะครับ สิ่งที่ทำให้วัดนี้น่านับถือไม่ใช่แค่พระนอน หรือสิ่งปลูกสร้างเท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมไปถึงการช่วยเหลือสังคมด้วย อย่างในช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา วัดแห่งนี้ได้มีการจัดพิธีฌาปนกิจศพให้กับผู้เสียชีวิตด้วย โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ และทำให้คนทั่วไปศรัทธาในวัดแห่งนี้มากๆ สำหรับใครที่กำลังหาที่ไหว้พระใกล้กรุงเทพ ผมแนะนำให้ลองมาที่นี่ดูนะครับ ได้ทั้งความสุข ความสงบ ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ และยังได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อความเป็นสิริมงคล นี่คือหนุ่มพาเที่ยว ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันทริปหน้าครับ ว่าหนุ่มพาเที่ยวจะไปที่วัดไหน